เครื่องได้แล้ว ว่าลืมเปิดกล้อง ไหนด้วยนั่นนะดูที่ชาร์จ นี่วัดไหนวัดแอมเหรอ
วัดโวลต์วัดใจการชาร์จ
อันนี้ชาร์จไหม
ไม่ชาร์จชาร์จน้อย
ชาร์จน้อยเหรอ โอ้ใกล้เลย โอ้ ไฟนี่ตั้งไปอะไรเมื่อกี้ ตั้งแอมเหรอ
โวลต์
ตั้งโวลต์เหรอ เอาโวลต์รู้ไงว่าชาร์จ
เอ้า การชาร์จมันก็สิบสามโวลต์ขึ้นมากกว่าแบตเตอรี่
โอ้นี่สองนี่น้อยกว่าเนาะ
เออมันต้อง
โอ้
มันก็ต้องมาก
เดี๋ยวมาได้ชาร์จมีปัญหาไอ้เสียบสายเหรอ เขาใส่น็อตไม่ครบด้วยได้ชาร์จ เบาดังไหมเนี่ยไม่ดังเลย ชาร์จไม่ติดนะเมื่อเช้า มันน่าจะมี น้ำมันอยู่ในลูกสูบไม่แน่ใจ พ่วงสองแบตก็ไม่ติด น้ำ ต้องล้างสามรอบอ่ะ มีดิโคลนเลย อ๋อยังมีคราบน้ำมันอยู่เลย ล้างไม่สะอาดเดี๋ยวต้องล้างอีกสี่รอบ โอ้ นิ่ง เอ๊มาถึงติดเลยนะตาตั้งนานเมื่อเช้าไม่ติดอ่ะ เอ๊ฝีมือจริงอ่ะเอ๊ฝีมือเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยโอ้ย มาถึงวัดปุ๊บปั๊บปั๊บติดปั๊บเลย เล่นในเช้าไม่ติด เออพ่วงในเช้าไม่ติด โอ้เดี๋ยวเข้าไปในเช้า